วันนี้ 25 พฤษภาคม 2568 เจ้าหน้าที่ได้นำร่างของนายสราวุธหรือดาว ชาวศรีสะเกษคนงานที่พลัดตกลงไปในหลุมเสาเข็มความลึกประมาณ 19 เมตร ในพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม บริเวณปากซอยหลานหลวง 8 ขึ้นมาได้สำเร็จ หลังใช้เวลาปฏิบัติงานตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมารวมระยะเวลาทั้งหมด 130 ชั่วโมง หรือเกือบ 6 วันค่ะ โดยปฏิบัติการค้นหาผู้ติดค้างเริ่มเข้มข้นขึ้นเมื่อช่วงเวลา 19:12 น.เมื่อชุดปฏิบัติการค้นหาเริ่มใช้เชือกสลิงโรยตัวลงไปในหลุมเพื่อนำท่ออากาศลงไปช่วยระบายอากาศภายใน จากนั้นตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ 4 ทีมได้สับเปลี่ยนกันเข้าไปทำงานกันอย่างต่อเนื่องค่ะ จนสามารถนำร่างของผู้ติดค้างขึ้นมาได้สำเร็จ และสำหรับร่างของผู้เสียชีวิตทันทีที่นำขึ้นมาจากหลุมก็ได้มีเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและแพทย์นิติเวชคณะแพทยศาสตร์วิชระพยาบาลเข้าร่วมกันตรวจสอบก่อนที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตส่งไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจค่ะ